ช่วงนี้เห็นนักร้องหนุ่มอย่างณัฐ ศักดาทรไปต่างประเทศบ่อยก็อย่าเพิ่งตกใจคิดว่าเจ้าตัวจะตีจากเมืองไทยไปโกอินเตอร์ต่างประเทศละค่ะ เพราะว่าล่าสุดหนุ่มณัฐออกมาเปิดเผยว่าสาเหตุที่บินไปต่างประเทศบ่อยนั้น เนื่องมาจากแค่ต้องการไปพักผ่อนตามประสาคนทำงานหนัก อีกทั้งเจ้าตัวยังบอกอีกว่าช่วงนี้มีงานโชว์ตัวจากแดนประดิบติดต่อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แถมช่วง 2 ปีที่ผ่านมายังมีฐานแฟนคลับชาวญี่ปุ่นหันมาติดตามผลงานของตนเองมากขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้นักร้องหนุ่มก็เตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่รักไม่มีเงื่อนไข ที่ได้ทำกับเพื่อนคู่จิ้นอย่างหนุ่มต้นวันธงชัย มาให้ฟังกันในปลายเดือนเมษายนที่จะถึง ก่อนจะแย้มเรื่องสเปคสาวๆว่าอนาคตอาจคว้าสาวญี่ปุ่นมาเป็นแฟนก็ได้ค่ะ
นี้ตระเวนแบบไปคอนเสิร์ตต่างประเทศบ่อยมาก
จริงๆอาจจะไม่ใช่คอนเสิร์ตต่างประเทศนะครับเห็นรูปไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็จริงไปเที่ยวส่วนตัวด้วยครับเนี่ยเดี๋ยวปลายเดือนนี้ก็จะมีงานที่ญี่ปุ่นเป็นแบบงานเลี้ยงภายในพวกทูตอะไรเงี้ยครับ
เขาให้เราไปร้องเพลงโชว์ตัวที่นู่นอะไรอย่างงี้ป่ะอารมณ์ประมาณนั้นป่ะ
ใช่ครับอย่างปลายเดือนนี้จะเป็นงานที่ต้องร้องเพลงญี่ปุ่นเกือบหมดเลยอะไรเงี้ยครับอาจจะโชคดีจาก2ปีที่แล้วอะครับมีงานตอนนั้นได้ไปร้องไทย festival ที่โอซาก้ามีแฟนเพลงเริ่มมาติดตามบ้างครับแต่ว่าไม่ได้เยอะนะไม่ได้เยอะต้องออกตัวเพราะว่าตอนนั้นงานมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
แต่ก็มีแฟนคลับเอาเพลงเราไป cover เป็นของ
อ่า
ใช่ๆมีคนญี่ปุ่นเอาเพลงไปร้องด้วยรักเธอคนเดียวเนี่ยเขาก็ร้องได้อะไรเงี้ยครับอะไรนะครับปลื้มมากครับปลื้มมากแล้วอย่างตอนที่เมื่อต้นปีที่ผมจัดเป็นงาน Exclusive Live Fan Meeting เนี่ยครับก็มีคนญี่ปุ่นบินมาดู
แฟนๆตอนนี้เพิ่มมากขึ้นกว่าแต่ก่อน
เพิ่มมากขึ้นครับยิ่งจากเพลงล่าสุดด้วยอะไรเงี้ยที่feedback มันค่อนข้างดีอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้หลายๆคนที่บางคนไม่เคยฟังเพลงผมอะไรเงี้ยก็มาฟังมาชอบอะไรเงี้ยครับ
ค่ายเพลงเมืองนอกติดต่อมาบ้างยัง
โอ้โฮค่ายเพลงเมืองนอกอะครับคงไม่กล้าฝันขนาดนั้นหรอกครับ
ได้มีโอกาสโกอินเตอร์
จริงๆสัญญาแกรมมี่อีกหลายปี <laughs> ผลงานตอนนี้ก็มีเนี่ยแหละครับรักเธอคนเดียวซึ่ง feedback ก็ค่อนข้างดีทีเดียวซึ่งเนี่ยเดี๋ยวปลายเดือนนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยเพลงใหม่ละแต่เป็นเพลงเป็นซิงเกิลพิเศษปล่อยคู่กับต้อนและเป็นเพลงประกอบซีรีส์
ค่ะ ค่ะ
Love Sick ครับก็เราแต่งคำร้องทำนองกันเองเลย
สเปคเราเป็นสาวเมืองนอกหรือว่าสาวไทย
สเปคอะครับเรื่องจริงๆเรื่องหน้าตาไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ชอบคนที่แบบมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความมุ่งมั่นในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยอ๋อนี่ชี้อยู่อะ <laughs> เดี๋ยวส่งแลกเบอร์กันนะฮะหลังจากนี้นะ
ยังชอบสาวฝรั่งอยู่ไหมคะเพราะว่าคนเก่าเราก็เป็นสาวฝรั่ง
เฮ้ยจริงๆไม่เคยคบฝรั่งนะครับจริงๆไม่เคยคบฝรั่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเอเชียอะไรอย่างเงี้ยครับที่เคยคบกัน
แต่เหมือนเคยเป็นรักแรก
ญี่ปุ่นมีสิทธิ์ไหมคะ
ญี่ปุ่นนี่มีสิทธิ์สูงกว่าชาติอื่น
นอกจากนี้หนุ่มณัฐ ศักดาทรยังออกมาอัปเดตผลงานละครเวทีแนว The Musical Comedy อย่างเรื่องวันสละโสดกับโจทย์เก่าๆ พร้อมทั้งเปิดเผยความรู้สึกว่าตื่นเต้นและเป็นอะไรที่ท้าทายความสามารถ เพราะต้องมาร่วมงานกับอีก 10 นักร้องที่มีพลังเสียงคุณภาพอีกด้วยค่ะ